สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาหาจารชูหน่อยครับ
EX 200ของใครครับผม
อู้ ใครมาเล่นน้ำอะไรตรงนี้วะแฉะหมดเลยเนี่ย โอ้โห ดูดิ โอ้ เละตุ้มเป๊ะหมดเลย
ไอโตโยต้านั้นของใครอ่ะ
ก็ผมเอง
ใช่ไหม
ครับ
แล้วใครขับมา
ผมนี่แหละขับมา
ผมไม่ลงนะเปื้อนนะ
โอ้ ทำไรลูกพี่
หวานแหหวานแห
หวานเห อ๋อผมนึกว่าหวานปลา
อ๋อ
ตกลงหวานเหบ่
หวานแหหวานปลา
โอ้นึกว่าหวานปลา ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นอนนี่บ่
ไม่ครับ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
จาแซมไปไหน
ไปบ้านนะยังไม่มารับเลย
โอ้ไปบ้านแล้ว
มาส่งแต่เช้า
มาส่งแต่เช้า โอ้ เรา ทำอะไร เอาน้ำแข็งลงหน่อยเร็ว เอาน้ำแข็งลง โอ้เอาหน่อย เอา ทำไมไม่ลงหัวหน้า
ลงก็เปื้อนขา
เอา ของให้ ไหน ที่เขาฝากมาน่ะ เอา
ของ ฝาก
ไหนนี่
เยอะแยะเลย
เอาดูดิ อะไรนมจงนมจีนอ่ะเอาลงมาเลย
โอ้โหเฮ้ยนมจีนได้เอามาไหม
เอา
ไม่ได้เอามาครับ
เอามาอยู่แกยกใส่รถให้ลูก
ยกใส่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหลังอะไร ข้างหลังแคบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ยังไง
ไม่ใช่
แกยกให้อยู่
ใช่ไหม
เอ๊ะเถียงผมดิ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีไม่มี
ทำไมจะไม่มี นู่นไง
โอ้มี
เอ๊ะ นี่นมจีนอู้ เยอะแท้
เรา ให้มาสาดน้ำ
เราเอา นมจีนกินได้เลย ได้ปลากินไหม
ได้
ได้ป่ะ
ครับ
ทำอะไรได้
ใส่มอง
ใส่มอง
ครับ
โอ้ ใส่มอง เอามาให้เราด้วย
เรา
ไหนเนี่ยทอดเราอ่ะ
ให้มาสาดน้ำอ่ะ
อ๋อ
โอ้
โอ้นี่ไม่ต้องเอาลง
เอาลงเอาลงเอาลง
บออันนี้เอาไว้เอาไว้
ทำไม
เอาของไอ้เราอ่ะลงมา อันนั้นไม่ใช่ของเรา
ใช่ไหม
เอ้าของเราต้องสายตรง
เออ
นั่นแหละ นั่นแหละ ของเราต้องสายตรง
มันเล่นมาสนุกกันนี่หว่ามาสาดน้ำเนี่ย
<laughs>
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
วางชุด
มาสาดน้ำอย่างเงี้ย
นี่ครับ เจ้าเงินล้านอยู่นี่ครับนู่น ฝั่งโน้นก็
มาสาดน้ำวางเงี้ยวางสนุก
ZX 200ช่างแซมเขาฉีดไปเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับเย็นมากเลย วันนี้ผมมาแล้วผมก็ไปช่วยงานขึ้นบ้านใหม่ เสียวีระนะครับ อ๋อเราให้โซล่ามันรั่วตรงไหนนี่
น่าจะ อาจารย์
บอ
อยู่แถวนี้ ครับเนี่ย
เอ็งได้ติดเครื่องไหมนี่
นายยังไม่ได้ติด
ฮะ ติดเครื่องติดไหมนี่ ติดไหม
น่าจะติด ก็ไม่ได้แค่ใคร
เออ โซล่ารั่วตรงไหนวะเนี่ย โอลิงแน่นอนเลยนี่ เอาตาติดไหมนี่ เอา ต้องแยกหน่อย โอ้ แจ๋ว ได้ที่พักดีแท้เราน้อย ทำหน้างานอยู่นี่ครับ น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ผมหลงนะเสีย
ครับ
ผมหลงนะ
เดี๋ยวถามดูเราก่อนจารชูไปไหน เราจารชูไปไหน
ไปเอาข้าว
เอากับข้าว อ๋อ จารชูไปเอากับข้าว ครับ
หลง
ลงอะไรพี่
ก็หลงไงตอนที่ผมมา
ครับ
ผมเอารถมาลง แล้ว พอผมมาอีกทีหนึ่ง ดูสิ มันโล่งเลย เออมันโล่งเลยอ่ะ
โล่งแล้วก็เขาขุดห้วยขุดไรเนาะ
ใช่ โลกทองอ่ะโล่งเลยอ่ะ
แต่พี่ขับฮีโร่เด้อ
ครับผม
นี่มาเอาฮีโร่กลับบ้าน ได้ปลาไหมนี่
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ได้ครับ
อุ้ยก็ไม่ได้แล้วพี่ไม่หวานสักทีเนาะ
โอ้ไปสั่งเราหน่อยไอ้โอไฟเลย ผิดแผนเลย
สั่งเราน้อยก่อไฟ
ครับ
ก็เลยผิดแผนเลย
ครับ
<laughs> นู่นถอนเด้อ เอามาแล้ว
ครับครับครับ
แล้ว เอาไว้ถอนพรุ่งนี้เด้อ เดี๋ยวชูเอามาอีก นั่นแหละ เก็บไว้ถอนพรุ่งนี้ด้วย หุงข้าวยัง หุงข้าวยัง ฮะ ข้าวเยอะอยู่บ่
มาเลยกินไม่หมดหรอก
บ่ อันนี้อะไร กันยอนจะรู้
แต่การนี่กี่
โยนมโจะ
โยมตุการหน่อย
โยนมโจะด่านรถเจ็ดคลา โยตัวไอ้กดกิเมซี่ แบ่งไว้หน่อย
ใช่ไหม
ครับ นั่นแหละ แบ่งไว้หน่อยแบ่งไว้หน่อย กินไม่หมดหรอก หลายชุดอยู่
เตะเคลียร์กิจรันตา
เราเอากับข้าวมาแล้ว นี่ใส่นี่เอาใช่
โอเค
3 ชุดใส่นี่
แน่เนาะ
ครับ มีแห้งมีแห้งเลยวะ อร่อย
อร่อยอร่อย
ใกล้เสร็จยังดูพี่
เกือบแล้วครับดินไม่พอ
ดินไม่พอ
ครับ
ต้องเอารถดำมาวิ่งมันนี่
ต้องเอาครับ
อ๋อ
ก็กองดินไว้เลย
กองดินไว้ อะไรหยดวะน่ะ อ๋อ อะไรหยดน้ำหยดอะไรข้างล่างน่ะ จานชูเพิ่งสาดน้ำบ่
ครับล้างรถ
อ๋อ ผมอย่างว่าอยู่มองเห็นน้ำหยดน่ะนะ หยดใต้รถอ่ะ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านแล้ว เจอกันใหม่ครับทุกท่านครับ เรานอนตรงไหน นอนตรงไหน
นอนในแมคโคร
ไม่หนาวเหรอ
มีผ้าห่มอยู่
อ๋อ นอนในแมคโคร เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วสวัสดีครับผม